ของขวัญวันเกิดของพี่หนูนานะคะก็
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับผม วันนี้แอดอดิศรและแอดนุกกี้นะครับ วันนี้เรามีของนะครับ ไปหา ไปหาของพิเศษมานะครับ นี่นะ
นัทพงศ์อยู่ไหนนัทพงศ์บุญพงศ์ขึ้นมาขอบคุณพี่ๆหน่อยค่ะนัทพงศ์
นี่
นี่นะคะก็
ครับ
เวลาเราค่อนข้างที่จะ
มีสีม่วง
แต่ว่านุกก็ตั้งใจที่จะ
สีนี้เมื่อกี้มันสวยแล้ว
ลงไปเลือกเองนะคะ ก็ของขวัญที่เราให้พี่หนูนาก็เป็น
ได้ใช่ไหม
ผ้าพันคอนะคะ ซึ่งลายที่นุกไปเลือกเนี่ย
มีเท่านี้
ลงไปเลือก
นัทพงศ์ได้ยินไหมขึ้นมาหน่อยเร็ว
ความตั้งใจคืออ่า
ขอบคุณนะคะ
เขียนเองกับมือนะคะ เขียนคำอวยพรนะคะ
เดี๋ยวค่อยให้พี่หนูนาโชว์
ๆ
ให้ดูให้ไม่ก็ถ่ายได้นี่นะ
อ๋อถ่ายได้โอเค
นี่นะคะ
นี่นะครับ มันโดนอ่าสติกเกอร์บังลายผ้า
เห็นไหม
ไม่เห็น
โอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้
เห็นแตะกล่อง
พี่นาพิเศษค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรู้
ครับ
อันนี้คือก็ตั้งใจเขียนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็เลือกลายเองด้วย
ครับ
อย่าแย่งกันอย่าแย่ง
แล้วก็ให้เขาแพ็คใส่กล่องให้นะคะ
แย่งกันแล้วพี่
โอ้โหตอนนี้มีการแย่งกันแล้วนะครับ
พี่หนูนาคงจะชอบนะคะเพราะว่าใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็คือเอาไว้แบบ
อืม
ใส่คลุมไหล่
วันนี้พี่เกซี่จะเป็นแดนเซอร์นะครับวันนี้
ก็ได้นะคะแล้วก็ ได้
อ่า
ขอบพระคุณพี่หนูนาขอบพระคุณพี่เดือน
แทนคำ
พี่นา
ขอบคุณ
พี่นาสีม่วง
ด้วยนะคะที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาพวกเรานะคะ ในการทำงานด้วยนะคะ
สีชมพูนะคะขอบพระคุณ
ครับ
พี่หนูนาแล้วนะ
ตอนนี้นี่นะครับพี่หนู
สวยค่ะ
พี่หนูนาอุดหนุนเจซี่นะครับ โอ้โห
ขอบพระคุณที่เมตตาน้อง
ครับผม
นะคะ
น่า
โอ้
นี่นะครับ พี่
สวยค่ะสวย
พี่หนูนากับพี่เดือนนะครับนี่นะครับนี่ผ้าคลุมไหล่สวยๆนะครับ
ลูกเขาดึงมาจากหน้าพี่ก็คล้องคอเลย
อ่ะ
กรุณาซักเฉพาะผ้าสี
เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะฮะ
ซักรวม
เขากำลังงานเราเหรอ
ต้องแยกซัก
ตอนนี้เบียร์ก็ลงคลิปแล้วนะครับมาชมคลิปพี่เบียร์ด้วยเด้อ
ใส่ในถุงจะดีกว่าเวลาซักใส่ในถุงนะคะ
เดี๋ยวรอ
ผ่านคลิปเลยก็ได้นะคะ ก็คือ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่หนูนานะคะ
ต้องใส่ในถุงนะคะ เพราะว่า
ในนามนุกกี้และพี่อดิศร
บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง
ในนามนุกกี้และพี่อดิศร
สวยมาก
ได้ไป
ช่อง adisornfamily นะคะ ก็ขอขออวยพรให้กับ
อันนี้สีเทานะคะ
อ่าพี่หนูนานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ให้มีแต่คนรักคนชอบนะคะ ที่สำคัญคือขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นี่คือ
เดี๋ยวรอ
รีบๆ
พี่หนูนานะครับ
ฟังเพลงไหนๆแล้วก็มีจูเนียร์ใช่ป่ะ ถ้ามีทองเราก็ต้องมีสองทองสองใช่ป่ะ
โอเคค่ะ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คนละเทาคนละ
คนละเทาคนละทองโอเค
ใช่คนละทอง
ทองหนึ่งชมพูหนึ่งม่วง
คนละคิวนะคะคนละคิวนะคะ
ให้คิวเคซี่ก่อนนะครับ
คิว
ขอบพระคุณ
ก่อน
พี่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
อ่า
ครับ
ต่อไปนะคะ
ขอบพระคุณเลยล่ะอ่ะหนูจะบอกนะคะ ขอบพระคุณหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะได้ตังค์ส่วนนี้นะคะ
ครับ
หนูก็คือว่าปกติจะเอามาแค่สองผืนที่พี่หนูนาสั่ง มันก็เหมือนมัดมือชกนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องเคซี่นะคะนะคะปลายมันวันนี้วันนี้น้องเคซี่จ่ายประกันไปหมื่นเจ็ดนะคะหนึ่งหมื่นเป็นเงินขายผ้ากำไรอีกเจ็ดพันเอากับแม่
ได้ไหมคือนั่นแถมพี่นัท
พี่น่าจะสีแดงใช่ไหม
อุ๊ย
จัดไป
ทำไมวันนี้แอดมินสวยจังนะคะ
ไม่เอาอย่าไปเอาผ้า
เอาได้จัดไปใจปั้ม
มานะ
รีบนะคะ
จ้า
รีบ
อ๋อไม่ได้ซื้อ
จัดไป
พี่บอกเปิดเพลงก็ไม่
ไม่เป็นไร
สวัสดีพี่เจี๊ยบเจี๊ยบค่ะนะคะ
เดี๋ยว
ชัดเจนนะคะน้องเครซี่
เขาต้องจ่ายค่าประกันด้วย
ไม่ได้เหลือ
จัดไป
นอนก็มี
ครับ
ไอ้เบียร์ร้อน
สอนกับน้องก็มีของขวัญมาให้นะคะ
อ่ะ
เออ
เข้าเฟรมนะฮะ
น่ารักจริง
อ๋ออันนี้
ให้พี่นาดูเองนะคะ
ๆพร้อมค่ะ
ทำอะไรพี่เนี่ย
ก็วันนี้น้องกับพี่อดิศรก็เป็นวันครบรอบของเราด้วยแล้วก็เหมือนไม่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะก็เป็นวันเกิดของ
วันเกิดพี่หนูนาด้วยนะครับ
โอ้ย
มาทันนะคะ
ค่ะ
เก็บไว้เครื่องหนึงก่อน
Happy Anniversary ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะวันนี้ก็
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นายถามกันแต่งกันมากี่ปีแล้วคะ
ครบ
สองปี
ครบสองปี
คือนี่คือปีที่สอง
ใช่ครับ
ว้าวยินดีด้วยนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมีน้องคะอ๋อเขาสอบก่อน
สอบก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าถามพี่นะว่าแต่งกันมากี่ปี
เดี๋ยวให้พี่อดิศรเป็นคนพูดแล้วกันแบบ
เอา
อ่าโอเคค่ะ
อวยพรให้พี่หนูนาแล้วก็
อ่ะโอเค ก็ในนามช่อง adisornfamily แล้วก็ช่อง nukkyfamily นะครับ ก็อ่าเราทั้งสองคนนะครับก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นน้ำใจจากช่องเรานะครับมอบให้พี่สาวคนสวยของเรานะครับ หวังว่าคงจะชอบนะครับ ลองแกะดูได้นะพี่หนูนา เพราะว่าสังเกตว่าพี่หนูนาน่าจะชอบอาพวกผ้าครามพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยแบบว่า
เราไปเลือกลายมาเอง
อ่าเราไปเลือกลาย
แกะเลยก็ได้ค่ะ
อ่าลองแกะดู
สุขภาพแข็งแรง
เอ๊ะกล่อง
แกะโชว์ก็ได้นะฮะ
กล่องนี้คุ้นๆนะกล่องนี้คุ้นๆนะ
ใช่ไหม
ร้านพี่สวยเปล่าดิ
ใช่
นั่นแน่ร้านพี่สวยจริงๆเลย
ร้านสวยนะฮะ
เออ
พี่อ๋อรู้เลยนะ
รู้รู้รู้
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่หนูนาลองแกะโชว์ก็ได้นะฮะ
ของพี่นัทอยู่ไหนของพี่นัท
ชิปไลท์เอาครับอันอัน
อ๋อ
ดีนะครับเอดี
ใช่ใช่ของพี่นัทก็ยังไม่แกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่นัทมาแกะด้วย
นี่
อ่ะไหนๆก็แกะแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญเลยดีกว่า
ใช่
เรามาเปิดเผยของขวัญก่อนเนาะ
ครับ
แล้วเราค่อยร้องเพลงดีไหม
ผม ดี
นักร้องรีบไหมคะ
นี่นี่ส่งคืนส่งไม้คืน
โดนยึดไว้หมดแล้วค่ะ
อ่านุก
ณตอนนี้นะคะ
ส่งไม้คืนมาให้บ่าวเบียร์
เดี๋ยวเราจะมาเปิดของขวัญเนาะ เรามาดูว่าพี่นัทให้อะไรน้องน้องก็ยังไม่เปิดแล้วหนูก็ยังไม่รู้นะคะ
อืม
ว่าพี่นัทให้อะไรนะคะ
อ่า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูของน้องนุกก่อน
อ่าของของขวัญ
ถูกใจหรือไม่นะคะ
จะถูกใจหรือเปล่านะครับ
น้องนุ๊กนะคะ
มันก็คือ
เป็นคนที่ชอบผ้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะผ้าอะไรชอบหมดค่ะ ขอบคุณมากมากๆ
โดยเฉพาะผ้าคลุมไหล่นี่น่าครับผม
ก็ขอให้พี่หนูนานะคะแบบถึงหนึ่งแสน sub ไวๆนะคะ แล้วก็ให้มีแต่เป็นที่รักของ FC แล้วก็พวกเราทุกคนแล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้บ้านเสร็จเร็วๆครับ
บ้านเสร็จเร็วๆแล้วก็จะเป็นสาวสกลนครด้วยกันแล้ว
อ๋อ
อ่าใช่ไหมเพราะเราอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ
ใช่
เราก็จะเป็นสาวสกลนคร
ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นสาวนครพนมมาอยู่สกล
กุญแจ
อ่ะแอนุกี้อ่านต่อนะครับ
ไม่เดี๋ยวน้องไปเอาได้หรือหรือจะไปเอาไม่มีปัญหานะในรถไม่มีอะไร
นี่ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแกะกล่องของขวัญนะครับ พี่พี่ FC นะครับ อ่า ตอนนี้นักร้องเรานี่เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ได้ไมค์แล้ว
ใครก่อนฮะตอนนี้เอาช่องนู้นนาพี่นุนาก่อน
ของหนูไม่ต้องแกะนะคะ
เออเออเอาเอา
สาธุค่ะหนูขอมอบบทสวดมนต์พระมหาจักรพรรดินะคะ
โอ้
อ่า
พกพาสะดวกค่ะ
ครับ
พี่เดือนพี่นัท
นี่พี่นัทก็ได้
พี่เพชรด้วยนะคะ
นี่
พี่เพชรด้วย
พระมหาจักรพรรดินะครับ
พี่อ๋อค่ะคนนี้ห้าคน
นี่นะครับ
โอ้พี่อ๋อ
พี่อ๋อจะได้ไปสวดกับลุงนะครับ
พี่อ๋อสวดมนต์นะคะ พี่อ๋อ พี่อ๋อต้องสวดมนต์นะคะ
แกเห็นแกเห็นพี่เขาวัดบ่อยหรือเปล่าเนี่ย
ไปทุกวัน
ทุกวัน
วันบนเออ
เดี๋ยวงั้นเปิดของขวัญของพี่นัทก่อนเนาะ
โอเค ได้ครับพี่
เดี๋ยวไปเอาของขวัญพี่นัทก่อนนะคะ
อ่ามาดู
ได้ครับ
อ่าระหว่างนี้นะครับ ก็รอดูแกะกล่องของขวัญให้เสร็จแล้วค่อยความบันเทิงในช่วงต่อไปนะครับ
พูดง่ายๆนะคะก็คือแกะของขวัญพร้อมกันนะคะ แล้วก็ค่อยอ่า
ลงลงไลฟ์แล้วค่อยขึ้นใหม่
ลง แล้วค่อยขึ้นใหม่
อ่า
สำหรับท่านใดที่อยู่ด้านล่างนะครับ ห้องน้ำนะครับอยู่ด้านหลังนะครับนะฮะตอนนี้ FC นะฮะเข้ามา
ครับ
เราเยอะมากเลยวันนี้นะครับ
ฉลองวันเกิดนะคะ
วันนี้เราปิดผับนะฮะ
แล้วก็จะไม่มีโฆษณา
ฉลองวันเกิดพี่หนูนานะครับนะฮะ
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดีครับพี่น้องเป็นใหญ่โควิดนะปีนต้นใหม่ก็มี
ช่องอดิศรกับช่องนุกกี้ก็
เต็มนะครับวันนี้
เป็นอ่าช่องเล็กๆนะครับ ที่ได้รับความเมตตาจาก FC ทุกท่านนะครับ
มาเยอะมากเลยนะครับผม
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาดูคลิปให้เราบ่อยๆนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับ ให้กับอ่า FC ได้รับชมกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
นะฮะเด็กเสิร์ฟ.